เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านประวัติพระอาจารย์ลี ธมฺมธโรแห่งวัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านก็เป็นผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ ในตอนที่แล้วเรื่องราวก็อยู่ที่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะคะที่พระอาจารย์ลีท่านได้ดำริในเรื่องการจัดงานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ซึ่งท่านก็ได้วางโครงงานเอาไว้ จากนั้นก็ ดำเนินงานไปตามโครงงานที่ได้วางไว้นะคะก็มีหลายๆอย่างด้วยกันทั้งสร้างพระพุทธรูปสร้างพระไตรปิฎกแล้วก็จะมีการอุปสมบทพระ บวชอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ยังมีเรื่องของการถวายภัตตาหารทุกๆวันนะคะจากนั้นท่านก็ได้เริ่มสร้างที่พักในขณะที่ท่านบอกว่าท่านมีปัจจัยอยู่สองร้อยบาทเท่านั้นแต่เมื่อท่านเริ่มดำเนินงานนะคะท่านบอกว่าก็มีคนที่มาถวายมาร่วมบุญอยู่เรื่อยๆเพราะท่านได้นึกในใจว่าเราทำบุญคนใจบุญต้องมาช่วยไม่ต้องออกฎีกาท่านก็แจกแต่ใบปลิวไปว่ากำหนดงานแล้วก็โครงงานจะมีอย่างไรบ้างก็มีผู้มาร่วมบุญมากมายเลยทีเดียวนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาฟังต่อกันเลยค่ะ การปลูกสร้างที่พักชั่วคราวเหล่านี้สิ้นเงินไปประมาณหนึ่งแสนเศษ ศาลาโรงพิธีสิ้นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ซ่อมถนนรอบวัดโดยมีคุณหญิงวาดเป็นผู้ทำสิ้นเงิน หกหมื่น รวมทั้งหมดสิ้นเงิน สองแสนเศษและอุปกรณ์อื่นๆที่จะต้องใช้จ่ายในงานก็มีอีกมากมาย เงินที่มีอยู่ก็ค่อยๆหมดไปทุกทีแต่ก็ได้มาทุกวัน พอถึงข้างขึ้นเดือนเมษายนก็ได้จัดเตรียมการเป็นการใหญ่ ญาติโยมพระเณรที่อยู่ต่างจังหวัดได้เดินทางเข้ามาประชุมกันเป็นจำนวนมากนาคที่มาสมัครบวชทั้งหญิงทั้งชาย มากมายทวีขึ้นทุกทีจนเลยจำนวนที่ได้กำหนดไว้แต่เดิม ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ก็ได้เริ่มบวชนาค ในการบวชนาคนี้ได้นิมนต์พระอุปัชฌาย์มาหลายองค์ คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดมกุฏกษัตริยาราม พระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศวิหาร พระศาสนโสพลวัดราชาธิวาส พระธรรมดิลกวัดบรมนิวาส พระธรรมปิฎกวัดพระศรีมหาธาตุ พระญาณรักขิตวัดบรมนิวาส นอกจากนี้ก็มีพระอุปัชฌาย์ที่เป็นเพื่อนบ้างศิษย์บ้าง ช่วยกัน เพราะพิธีบวชนาคได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต จึงได้มอบเรื่องนี้ให้พระอาจารย์แดง เป็นผู้ฝึกหัดอบรมสั่งสอนนาคตลอดงาน และให้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย นอกจากนี้ก็มีพระครูวิริยังจันทบุรี พระอาจารย์ศรีลาจังหวัดสกลนครได้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย ช่วยกันฝึกซ้อมจัดบริขารในการบวชพระบวชเณรจนสำเร็จ สรุปแล้วการพิธีบวชนี้มีคนช่วยทั้งหมดโดยไม่ต้องจ่ายเงินกองกลาง บวชจนกระทั่งไม่มีนาคจะให้เขาบวช ต้องประกาศงดรับเจ้าภาพบวชนาคทางเครื่องกระจายเสียง ในพิธีบวชนี้มีคณะศิษย์เป็นเจ้าภาพในการบวช คิดเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเศษ พิธีบวชเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ผู้บวชในงานครั้งนี้มีจำนวนประเภทดังต่อไปนี้คือ อุปสมบทพระภิกษุมีจำนวน หกร้อยสามสิบเจ็ด รูป บรรพชาสามเณร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รูป บวชอุบาสิกา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ รูป บวชพราหมณีหญิงนุ่งขาวห่มขาวไม่โกนผมถือศีลแปด มีจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน บวชตาปะขาวชายนุ่งขาวห่มขาวโกนผมถือศีลแปด มีจำนวน สามสิบสี่ คน บวชพราหมณ์ชายนุ่งขาวห่มขาวไม่โกนผมถือศีลแปด มีจำนวน สิบสอง คน รวมจำนวนนักบวชทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ด ท่าน ในงานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ได้กำหนดกิจวัตรประจำของบรรดาพุทธบริษัทไว้ดังต่อไปนี้ เวลาเช้า หนึ่ง หลังจากพระฉันจังหันเสร็จแล้ว มีการสวดมนต์ถวายนมัสการพระบรมธาตุ สอง สวดมนต์ถวายพรพระ สาม นั่งสมาธิ เวลาบ่าย หนึ่ง สวดมนต์ถวายนมัสการพระบรมธาตุ สอง สวดมนต์สมโภช สาม นั่งสมาธิหรือแสดงธรรมะ เวลา สิบหกนาฬิกาหยุดพัก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มเข้าสู่ที่ประชุม แล้วสวดมนต์ถวายนมัสการพระบรมธาตุ เวียนเทียน สวดพุทธาภิเษก สวดมนต์สมโภช นั่งสมาธิจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ให้ปฏิบัติเช่นนี้ตลอดไปจนเสร็จงาน ในระหว่างกำลังทำงานนี้อยู่ก็ได้ดำริขึ้นอีกอย่างหนึ่งว่า อยากจะทอดผ้าป่าที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อเป็นการทดแทนความคิดที่เสียไป คือเรื่องมีว่า ครั้งแรกได้ดำริตั้งมูลนิธิเป็นส่วนกลางของคณะสงฆ์ไทย จึงได้ทำรายงานกราบเรียนสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดมกุฏมีใจความว่า นิตยภัตของพระสงฆ์ผู้ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ทุกรูปในประเทศไทย ขอให้ท่านเสียสละเสียหนึ่งเดือนในเดือนหกนี้เพื่อเป็นเครื่องระลึกในโอกาสที่ได้จัดการฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ส่วนตัวเองจะได้หาเงินทุนมาสมทบด้วย ขอให้สมเด็จได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะสังฆมนตรีด้วยว่าจะเห็นด้วยกับความคิดเห็นอันนี้หรือไม่ประการใด สมเด็จได้เอ่ยขึ้นคำหนึ่งจับใจเรามากว่า ผมให้ทั้งหมดหนึ่งเดือนท่านต้องการบริขารอย่างอื่นอีกในงานนี้ก็ยินดีจะช่วย เมื่อได้ฟังแล้วนึกในใจว่าสาธุสาธุสาธุ ในที่สุดสมเด็จได้เห็นชอบด้วยในความคิดอันนี้จึงได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมสังฆมนตรีได้ทราบภายหลังว่า ในที่ประชุมสังฆมนตรีวันนั้นต่างองค์ต่างเกี่ยงกันเป็นอันไม่สำเร็จ เมื่อเป็นดังนี้จึงคิดทอดผ้าป่าถวายหลวงพ่อแก้วมรกตดีกว่า จึงได้นำความคิดนี้ถวายพระพรพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐาสารีขอให้พระองค์ท่านทรงเป็นเจ้าภาพในกองผ้าป่าทั้งหมดเป็นจำนวนสิบหกกอง กองหนึ่งให้ถวายหลวงพ่อแก้วมรกต พระองค์ยินดีทรงเป็นเจ้าภาพให้ความสะดวกพระองค์ท่านได้รับสั่งให้บริษัทบริวารตลอดจนกระทั่งเจ้านายและพระบรมวงศานุวงศ์มีคณะองคมนตรีเป็นต้น ให้จัดเตรียมการต้อนรับกองผ้าป่าอย่างเต็มขนาด จึงได้จัดกองผ้าป่าขึ้น ได้มูลค่าปัจจัยประมาณ สามหมื่น บาทเศษ แบ่งให้กองผ้าป่าสิบห้ากองกองละสามร้อยบาทเศษ เงินที่เหลือนอกจากนี้ถวายหลวงพ่อแก้วมรกตเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบ สตางค์โดยตั้งเป็นบุญนิธิชื่อว่าบุญนิธิ สองพันห้าร้อย ปีคณะศิษย์พระอาจารย์ลีวัดอโศการามเพื่อเก็บดอกผลจากบุญนิธินี้ส่งเข้าบำรุงวัดพระศรีรัตนศาสดารามต่อไป ต่อมาได้นำส่งสมทบภายหลังอีกรวมเป็นเงินบุญนิธิทั้งหมด ห้าหมื่น บาทเศษ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำเดือนหกได้นำขบวนแห่พระพุทธรูปพระบรมธาตุและกองผ้าป่า สิบสาม กองจากวัดอโศการามไปทอดที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐาสารีได้มีรับสั่งให้ทางสำนักพระราชวังจัดการต้อนรับมีการแห่รอบพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามสามรอบ องค์ท่านพร้อมทั้งคณะองคมนตรีได้เสด็จมารับกองผ้าป่าในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ท่านได้มีรับสั่งให้ทางสำนักพระราชวังจัดภัตตาหารถวายพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ได้รับนิมนต์มารับกองผ้าป่ารวมสิบห้ารูป พระเถระที่พระองค์ท่านนิมนต์มานั้นโดยมากนิมนต์จากวัดต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีอุปการะมาแต่กาลก่อน เมื่อได้ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้วพระองค์ท่านก็ได้นำถวายกองผ้าป่าแก่พระเถระที่ได้นิมนต์มาในวันนั้น เมื่อเสร็จพิธีถวายกองผ้าป่าแล้วได้นำขบวนแห่ออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปรับต้นโพศรีมหาโพธิ์ที่วัดพระศรีมหาธาตุอำเภอบางเขนซึ่งได้ขอจากทางราชการและได้รับอนุญาตแล้ว ถึงวัดพระศรีมหาธาตุแล้วทำพิธีรับต้นโพสองต้นแห่เวียนพระอุโบสถสามรอบประกอบพิธีตามทางการเสร็จแล้วนำขบวนแห่เคลื่อนออกจากวัดพระศรีมหาธาตุไปยังจังหวัดนนทบุรี ต่อจากนั้นคณะศิษย์ได้นำพระบรมธาตุต้นโพไปทำการฉลองที่สวนพุทธรักษาอำเภอบางบัวทองหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย พระฉันจังหันแล้วนำพระพุทธรูปพระบรมธาตุต้นโพศรีมหาโพธิ์ลงสู่ขบวนแห่ทางเรือจากอำเภอบางบัวทองล่องลงมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาจนกระทั่งถึงท่าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการทางวัดอโศการามพร้อมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการและพุทธบริษัทได้มาต้อนรับอย่างคับคั่ง นำขบวนขึ้นจากเรือแล้วแห่จากศาลากลางเข้าตลาดเมืองสมุทรปราการ นำขบวนแห่ไปจนถึงวัดอโศการามในตอนบ่าย ฝ่ายพุทธบริษัททั้งหลายมีเจ้าคุณอมรมุนีวัดจันทนารามเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นหัวหน้าต้อนรับขบวนแห่ เมื่อถึงวัดอโศการามแล้วได้นำขบวนแห่เวียนศาลาสามรอบแล้วนำขึ้นประดิษฐานไว้บนศาลาโรงพิธีพุทธาภิเษก ได้ถวายนมัสการพระบรมธาตุพระพุทธรูปต้นโพและพระสถูปเจดีย์ เสร็จแล้วพักผ่อน เวลา สิบแปดนาฬิกาตีระฆังประชุมสวดมนต์สมโภชสวดพุทธาภิเษกเวียนเทียนมีพุทธบริษัทมาร่วมสมโภชกันมากมาย รุ่งขึ้นเช้าวันขึ้นเก้าค่ำเดือนหกตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ได้ทำพิธีปลูกต้นโพศรีมหาโพธิ์ที่วัดอโศการามรวมสี่ต้นได้มาจากวัดพระศรีมหาธาตุสองต้นอีกสองต้นได้มาจากประเทศอินเดีย ต่อมาได้มีสิทธิ์นำต้นโพจากประเทศอินเดียมาถวายอีกสองต้น ปัจจุบันนี้ที่วัดอโศการามจึงมีต้นโพศรีมหาโพธิ์รวมหกต้น ต่อจากนั้นก็ได้ทำการสมโภชกันตลอดมา อยู่มาวันหนึ่งการเงินชักเบาบางฝ่ายคณะกรรมการได้ประชุมหารือกันจัดทำหนังสือร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือจากคณะรัฐบาลมีนางกิมเหรียญกิ่งเทียนและนางตุ่นโกสัญญวิทย์เป็นหัวหน้าได้จัดทำหนังสือขึ้นหนึ่งฉบับแล้วนำมาอ่านให้ฟังใจความในหนังสือนั้นมีว่า ขอร้องเรียนนายกรัฐมนตรีคือจอมพลป.พิบูลสงครามให้ช่วยเหลือเงินเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท เมื่อได้ทราบเช่นนั้นเขาอ่านให้ฟังยังไม่ทันจบก็สั่งให้เผาไฟทิ้งทันทีแล้วพูดกับเขาว่า ไม่มีกินในงานครั้งนี้ยอมตาย ในที่สุดเงินก็ได้ทยอยเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดบางท่านก็ได้มาช่วยเลี้ยงพระสามวันบ้างเจ็ดวันบ้างเป็นจีนบ้างไทยบ้าง ในงานนี้ได้มีการสวดพุทธาภิเษกอยู่ถึงสิบห้าวันโดยมีพลตรีพงษ์ปุณกันเจ้ากรมการขนส่งทหารบกเป็นเจ้าภาพพุทธาภิเษกตลอดงาน คุณหญิงวาดเลขาวนิชธรรมวิทักษ์รับพระมาสวดมนต์สามวันวันละสิบรูปพร้อมด้วยเครื่องไทยทานและเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระอีกเจ็ดวันวันละสามร้อยห้าสิบห้ารูปมีเทศสองกันมีสวดกงเต็กสามคืนมีการลอยกระทงและจับสลากให้รางวัลแทนการทิ้งกระจาด คุณนายทองสุขชุ่มไพโรจน์เป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระสามร้อยรูปเจ็ดวัน นอกจากนี้ยังมีชาวจีนมาเลี้ยงอาหารเจช่วยอีกหลายวันและมีญาติโยมคณะศิษย์จัดให้มีการเทศสังคายนาอีกสิบเอ็ดเจ้าภาพ ชุดหนึ่งใช้จ่ายเงินประมาณ ห้าพัน บาท นอกจากนี้ทางด้านโรงครัวก็มีผู้ศรัทธามาบริจาคอาหารถ้วยชามข้าวสารฟืนถ่านทุกอย่าง โดยมากไม่ค่อยได้ซื้อมีแต่ผู้มีศรัทธานำมาบริจาคเป็นส่วนมาก ฉะนั้นทางโรงครัวจ่ายเงินค่ากับข้าววันหนึ่งวันหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน บาท ฝ่ายคณะศิษย์ต่างคนต่างได้ช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ ฝ่ายพยาบาลได้รับความช่วยเหลือจากพลตรีถนอมอุปถัมภานนท์นายแพทย์ใหญ่ทหารบกและคุณหญิงสุดใจได้ส่งหน่วยพยาบาลพร้อมด้วยนายแพทย์และนายสิบพยาบาลมาประจำตลอดงานเพื่อช่วยรักษาพยาบาลคนป่วยระหว่างงาน ฝ่ายรักษาความสงบและจราจรมีพันตำรวจเอกสุดสงวนตันสถิตหัวหน้ากองสวัสดิภาพประชาชนกรมตำรวจได้สั่งให้ตำรวจจราจรไปรักษาการจนตลอดงานพร้อมทั้งส่งรถดับเพลิงมาประจำตลอดงานหนึ่งคัน ระหว่างนี้การงานก็ดำเนินไปด้วยดีการเงินก็สะดวกขึ้นกิจวัตรประจำวันก็ทำไปตามเคย การบวชก็มีทุกวัน ตลอดงานดินฟ้าอากาศอำนวยให้เป็นอย่างดี ในงานนี้ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นปลอดภัยดีทุกด้านมีบ้างเล็กน้อยก็ไม่สำคัญอะไรเลย วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เจ้าภาพได้หล่อพระพุทธรูปรวมสี่องค์หน้าตักกว้าง แปดสิบ เซนติเมตรคุณหญิงวาดเลขาวนิชธรรมวิทักษ์เป็นเจ้าภาพสององค์ พระยาเลขาวนิชธรรมวิทักษ์เป็นเจ้าภาพหนึ่งองค์พันตำรวจโทหลวงวีระเดชกำแหงและคุณนายน้อยวีระเดชกำแหงเป็นเจ้าภาพหนึ่งองค์ราคาองค์ละ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนายกวงห้างแซ่เหียพร้อมทั้งบุตรภริยาหล่อถวายอีกหนึ่งองค์ ได้หล่อตั้งแต่งานมาฆบูชานำมาสมทบในงานนี้ด้วยราคา สามหมื่นสี่พัน บาทรวมทั้งค่าฉลองเสร็จ พระพุทธรูปเหล่านี้ทางวัดไม่ต้องจ่ายเงินเจ้าภาพจ่ายเองคิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทได้ทำการสมโภชจนสำเร็จ ฝ่ายมหรสพไม่ค่อยมีคนสนใจดูเพราะตั้งใจมาทำศาสนพิธีมากกว่าคณะศิษย์ชาวจีนนำงิ้วหนึ่งโรงมาช่วยสามคืนคุณวารีไฉกุลอำเภอหาดใหญ่นำละครมโนราและหนังตะลุงอย่างละหนึ่งชุดมาช่วยอยู่จนตลอดงานมีหมอลำอีสานหนึ่งชุดแอวอยู่หนึ่งคืนก็ต้องเลิกมีภาพยนตร์มาช่วยอีกสองจอกิจการเหล่านี้ไม่ต้องจ่ายเงินเพราะคณะศิษย์นำมาช่วย ได้ทำการฉลองอยู่เช่นนี้โดยวิธีการสวดมนต์สมโภชเวียนเทียนสวดพุทธาภิเษกนั่งสมาธิมีการแสดงธรรมะได้นิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่มาช่วยแสดงธรรมะอาทิสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดมกุฏได้มาเทศโปรดหนึ่งกันพระศาสนาโสพลมาเทศหนึ่งกันนอกนั้นก็แสดงธรรมเป็นครั้งเป็นคราวเจ้าของแสดงเองบ้างพระอาจารย์ตื้อแสดงบ้างได้บำเพ็ญกิจวัตรอย่างนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อย สรุปแล้วงานครั้งนี้มีสถิติรายรับรายจ่ายทั้งหมดดังต่อไปนี้ ยอดรายรับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จำนวน แปดแสนสี่หมื่นสามร้อยสี่สิบ บาท สี่สิบเก้า สตางค์ ยอดจ่ายถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จำนวน สี่แสนสามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หักแล้วคงเหลือเงิน สามแสนเจ็ดพันสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ เงินทั้งหมดนี้เป็นเงินที่พุทธบริษัทได้บริจาคด้วยจิตใจศรัทธา นอกนั้นเป็นเงินแห้ง เช่น บวชนาค เจ้าภาพจัดกันเอง กองกลางไม่รับเงินจำนวนนี้ เทศสังคายนาเลี้ยงพระสวดมนต์ สร้างพระพุทธรูป สร้างศาลาโรงพิธี ซ่อมถนนเข้าวัด สวดกงเต็ก เหล่านี้เป็นประเภทเงินแห้ง รวมแล้วหยาบๆเป็นเงินประมาณ สามแสนเศษ เมื่อเสร็จงานแล้วเหลือเงินสดอยู่ในบัญชีเป็นจำนวนเงิน สามแสนเจ็ดพันสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถึงตรงนี้นะคะก็มีหมายเหตุอยู่ในวงเล็บบอกว่า ซึ่งพันตำรวจโทหลวงวีระเดชกำแหงได้ฝากเงินจำนวนนี้ไว้ในธนาคารตามคำสั่งของท่านพ่อ เงินจำนวนนี้ได้ใช้จ่ายสมทบทุนบำรุงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สามหมื่น บาท และก่อสร้างเพิ่มเติมภายในวัดอาทิเช่นซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพร้อมทั้งเสาและสายไฟ สร้างโรงครัวถาวร สร้างพระอุโบสถสำรองชั่วคราว รายละเอียดรายจ่ายเหล่านี้อยู่กับพันตำรวจโทหลวงวีระเดช ท่านพ่อได้ตรวจดูแล้วส่งหลักฐานการจ่าย ให้พันตำรวจโทหลวงวีระเดชเก็บรักษาไว้ เงินเหลือนอกจากนี้ได้มอบให้คณะกรรมการก่อสร้างพระอุโบสถและพระเจดีย์เพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไปพระอุโบสถนั้นได้เริ่มลงมือก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ตามแบบแปลนของกรมศิลปากรในพิธีฉลองครั้งนี้มีคณะสงฆ์พุทธบริษัทมาร่วมอนุโมทนาตลอดจนกระทั่งพระเถระอุบาสกอุบาสิกาถึง สี่สิบห้า จังหวัด ต่อจากนั้นก็เป็นอันสำเร็จการ การจัดงานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ต่อมาเวลาจวนเข้าพรรษาได้มีเจ้าภาพคนหนึ่งชื่อนายธนบูรณ์กิมานนท์พร้อมด้วยภริยาและบุตรสร้างพระพุทธรูปถวายในปี สองพันห้าร้อย นี้อีกหนึ่งองค์ คิดราคาค่าก่อสร้างเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หน้าตัก สี่ศอก สี่นิ้ว ทำการฉลองและสร้างแท่นอีกรวมทั้งสิ้น รวมสิ้นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนห้าพัน บาทเศษ ระหว่างอยู่จำพรรษายังคงมีพระเณรอุบาสิกาซึ่งได้บวชเมื่องานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ และยังคงบวชอยู่ร่วมกันบำเพ็ญกุศลต่อมาในพรรษาอีกเป็นจำนวนมาก เมื่อออกพรรษาแล้วต่างคนต่างกลับไปเยี่ยมบ้านของตน ยังคงเหลืออยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมี ส่วนตัวเราได้ออกไปเยี่ยมความทุกข์สุขของคณะศิษย์ที่ได้มาร่วมงานสมโภชครั้งนี้หลายแห่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ในนามว่าพระครูสุทธิธรรมาจารย์ เมื่อวันที่ ห้า เดือนธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตนของตนไม่เคยคิดนึกและไม่รู้ตัว ต่อจากนั้นเมื่อออกพรรษาแล้วก็ได้ขึ้นไปเยี่ยมจังหวัดลำปาง อยากไปสร้างพระเจดีย์สักหนึ่งองค์ที่ถ้ำพระสบาย เมื่อไปถึงจังหวัดลำปางก็ได้ทราบว่ามีต้นโพเกิดขึ้นแล้วสามต้นที่หน้าถ้ำพระสบาย ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บัดนี้ต้นโตสูงแล้ว ก็รู้สึกดีใจมาก ในที่สุดก็ได้สร้างพระเจดีย์ไว้องค์หนึ่ง แล้วบรรจุพระบรมธาตุไว้ที่ถ้ำนั้น มีเจ้าแม่สุขณลำปาง คุณนายกิมเหรียญกิ่งเทียน แม่เลี้ยงเต่าจันทรวิโรธ และคณะอุบาสกอุบาสิกาได้ช่วยร่วมมือกันเป็นผู้อุปการะ พร้อมคณะศิษย์ทั้งพระและฆราวาสช่วยกันจนสำเร็จสมความปรารถนา ได้นำต้นโพอินเดียหนึ่งต้นไปปลูกไว้ที่ถ้ำด้วย ต่อจากนั้นได้เดินทางไปเชียงใหม่อุตรดิตถ์ พิษณุโลก นครสวรรค์ ลพบุรี เที่ยวจาริกสัญจรไปในระหว่างเวลาออกพรรษาทุกปี การทำเช่นนี้ก็เพราะได้คิดเห็นว่าการที่จะอยู่ประจำวัดเฉยๆ ก็เปรียบเหมือนรถไฟที่จอดนิ่งอยู่ที่สถานีหัวลำโพง ประโยชน์ของรถไฟที่จอดนิ่งอยู่กับที่มีอะไรบ้าง ทุกคนคงตอบได้ ฉะนั้นตัวเราเองจะมานั่งอยู่ที่เดียวนั้น เป็นไปไม่ได้ จำเป็นจะต้องออกสัญจรอยู่อย่างนี้ตลอดชาติ ในภาวะที่ยังบวชอยู่ การประพฤติเช่นนี้บางครั้งหมู่คณะก็ตำหนิโทษ บางคราวก็ได้รับคำชมเชย แต่ตนเองเห็นว่าได้ผลทั้งนั้น เพราะได้รู้จักภูมิประเทศเหตุการณ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของพระศาสนาในที่ต่างๆ บางอย่างบางชนิดเราอาจโง่กว่าเขา บางอย่างบางหมู่คณะบางสถานที่เขาอาจดีกว่าเรา ฉะนั้นการสัญจรไปจึงไม่ขาดทุน นั่งอยู่นิ่งๆในป่าก็ได้ประโยชน์ ถ้าถิ่นไหนเขาโง่กว่าเรา เราก็เป็นอาจารย์ให้เขา หมู่ไหนฉลาดกว่าเรา เราก็ยอมตนเป็นศิษย์เขา ฉะนั้นการสัญจรไปมาจึงไม่เสียประโยชน์ อีกประการหนึ่งที่เราชอบไปอยู่ตามป่าตามดงนั้น ได้เกิดความคิดหลายอย่าง คือ หนึ่ง เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ประสูติในป่า ตรัสรู้ในป่า ดับขันธปรินิพพานในป่า แต่ทำไมพระองค์จึงสามารถทำความดีไปฝังไว้กลางพระมหานครได้ เช่นได้ไปทรงขยายกิจการพระศาสนาให้แก่พระเจ้าพิมพิสาร ราชาแห่งกรุงราชคฤห์เป็นต้น สอง พิจารณาเห็นว่าการหลบดีกว่าการสู้ เพราะเรายังไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ตราบใดถ้าเราได้เป็นผู้มีหนังเหนียวสามารถทนทานต่อลูกปืนหอกดาบได้แล้ว เราจึงควรอยู่ในที่ชุมนุมชน ฉะนั้นจึงคิดว่าหลบดีกว่าสู้ คนที่รู้จักหลบเขาบอกว่า รู้จักหลบเป็นปีก รู้จักหลีกเป็นหาง แปลความหมายว่าลูกไก่ออกมาจากไข่ตัวเล็กๆ ถ้ามันเข้าใจหลบมันก็ไม่ตาย มีโอกาสได้เติบโตออกปีกออกขน สามารถช่วยตนเองในการข้างหน้าได้ รู้จักหลีกเป็นหาง เช่น หางเสือเรือที่วิ่งในน้ำ ถ้าคนถือท้ายรู้จักงัดหรือกด ก็สามารถนำเรือนั้นวิ่งหลบการเกยตอและหาดได้อย่างดี เรือจะหลบได้ต้องอาศัยหางเสือ ตนของตนเองเมื่อคิดได้เช่นนี้ จึงมีนิสัยชอบอยู่ป่า สาม มานึกถึงหลักธรรมชาติ ก็เป็นสถานที่ที่สงัดสงบ ได้สังเกตเหตุการณ์ในภาวะของภูมิประเทศ เช่นสัตว์ป่าบางเหล่าเวลานอน นอนผิดกับสัตว์ในบ้าน มันก็เป็นข้อเตือนใจได้ ตัวอย่างเช่นไก่ป่า หูตาว่องไว หางกระดก ปีกแข็ง ขันสั้น วิ่งเร็วบินไกล ลักษณะเหล่านี้เกิดจากไหน ได้นำมาเตือนใจ แล้วเกิดความคิดว่า ไก่บ้านไก่ป่าเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน แต่ไก่บ้านเมื่อปีก่อน ขันยาวหางดก งุ่มง่าม มีกิริยามารยาทต่างกัน ก็นึกขึ้นได้ว่า เกิดจากความไม่ประมาท เพราะสถานที่นั้นมีภัยอันตรายรบกวน จะไปทำตนเหมือนไก่บ้าน ก็ต้องเสร็จงูเห่าและพังพร ฉะนั้นเวลาจะกินจะนอนลืมตาหลับตา มารยาทของไก่ป่าต้องเข้มแข็ง จึงจะปลอดภัยอยู่ได้ ตัวเราฉันใดก็ฉันนั้น ถ้ายืนแช่อยู่ในหมู่คณะ ก็เหมือนมีดเหมือนจอบ ปักจมอยู่ในพื้นดิน ทำให้สึกหรอได้ง่าย ถ้าถูกหินถูกตะไบขัดถูอยู่เป็นนิด สนิมก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ใจของเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ฉะนั้นจึงชอบอยู่ในป่าเสมอมา เป็นการได้ประโยชน์ได้คติเตือนใจหลายอย่าง สรุปว่าพิธีสมโภชฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ ท่านพระอาจารย์ลีธรรมธโรก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่มากๆในสมัยนั้น ซึ่งมีคนไปร่วมหลายพันคนเลยทีเดียวนะคะ เคยเห็นจากในรูปเก่าๆนะคะ คนแน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างที่ท่านตั้งใจไว้ว่าจะอุปสมบทพระภิกษุ แปดสิบ รูป ปรากฏว่าเมื่ออุปสมบทพระภิกษุจริงๆมีจำนวนถึงหกร้อยสามสิบเจ็ด รูปเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังมีสามเณร มีบวชชีทั้งชีพราหมณ์ด้วยนะคะ บวชตาปะขาว บวชพราหมณ์ รวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยจะมีนักบวชถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ด ท่านค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นงานบุญที่มีผู้มาร่วมด้วยจำนวนมากมาย แล้วก็ตามปณิธานที่ท่านได้ตั้งไว้ด้วยนะคะ คือท่านไม่ไปเรี่ยไรไม่ไปขอเงินใคร ท่านบอกว่าเราทำบุญ คนใจบุญต้องมาช่วย ไม่ต้องออกฎีกา นี่แหละค่ะ จากการที่เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบของท่านนั่นเองนะคะ จึงทำให้มีผู้มาร่วมบุญกับท่านมากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่วัดอโศการามทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ยังสามารถจะไปกราบสักการะพระอาจารย์ลีธรรมธโรได้ เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆวันนี้หมดลงแล้ว ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ